สวัสดีครับ ผมอั๋นฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่พระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นจะมารีวิวรถคันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถในรุ่นของ XLT นะครับ XLT ของเราจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้ลูกค้าเลือกนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ เรามาดูกันว่าตกแต่งยังไงบ้างนะครับ คันนี้นะครับถ้าลูกค้าเห็นก็จะโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีขาวนะครับ ตัวรถสีขาวแล้วก็จะมีในส่วนของการเล่นสีก็จะมีสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ เป็นรูปแรดนะครับ แล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ที่มีการเล่นมิติในส่วนของด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของสกู๊ปที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เต็มในส่วนของฝากระโปรงเลยนะครับ เราลองลงมานะครับ เรามาดูในส่วนของตัวกันชนหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เรามีเปลี่ยนเป็นกันชนหน้าแบบ F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดกันชนหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นอักษร F O R D เป็นอักษรสีดำขอบสีแดงนะครับ มาพร้อมกับไฟตัวนี้ไฟสิวให้ สาม จุดนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มมิติของตัวกระจังหน้านะครับ ในส่วนของด้านล่างตัวนี้นะครับ ลูกค้าได้เปลี่ยนนะครับ จากสีแข้งนะครับ จากสีเงินนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีให้ลูกค้าได้นะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกของเรานะครับ XLT เดิม แล้วก็มีการโยกมาใส่ในตัวของ F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ในส่วนของด้านบนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟตัว C นะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า Mustang นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีครีบ สาม ครีบนะครับ แล้วก็พร้อมกับในส่วนของเส้น Daylight ตัวนี้นะครับ เวลากลางวันก็จะส่องสว่างให้นะครับ เวลากลางคืนก็จะส่องสว่างให้ แล้วก็จะเลี้ยวพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ยิ่งโดดเด่นเลยเวลากลางคืนและกลางวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างของคันนี้กันนะครับ ว่าตกแต่งยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ แบบหมุดขนาด หก นิ้วเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับลายแม็กยอดนิยมเลยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ เป็นแม็กหยดน้ำนะครับ มาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวเรียบหรือพื้นผิวขรุขระนะครับ คันนี้นะครับสามารถวิ่งใช้งานได้นะครับทุกทุกสถานการณ์นะครับ แล้วก็ด้านข้างของเราตัวนี้นะครับ ครอบแก้มของเราก็จะบอกว่ารถของเรานะครับ ขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง หก สปีดนะครับนะครับ ตัวนี้ในส่วนของกระจกมองข้างของเราตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสี Piano Black นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง กระจกของเราสามารถปรับเลนด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ในส่วนของด้านล่างของเราก็จะมีในส่วนของบันไดนะครับ บันไดเดิมๆติดมากับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์คันนี้นะครับ แล้วก็มีติดคำว่า Front Ranger Wildtrak นะครับ มาพร้อมกับลายสาดโคลนนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของรองเบ้ามือจับให้ด้วยนะครับ เพื่อกันริ้วรอยนะครับ เวลาลูกค้าสวมแหวนต่างๆ เวลาล้วงลงไปนะครับ ก็จะไม่เกิดริ้วรอยกับตัวรถเรานะครับ เรามาดูในส่วนของด้านด้านท้ายของตัวรถเรานะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มีติดสติกเกอร์นะครับสาดโคลนมาถึงตัวท้ายตัวรถเลย แล้วก็ตัวนี้เรามีการอัปเกรดนะครับ เพิ่มในส่วนของโล โรลบาร์เหล็กด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ งานหนักงานเบานะครับ ตัวนี้รองรับได้หมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อด้านหลังนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการอัปเกรดนะครับ เพิ่มในส่วนของกันชนท้ายเหล็กนะครับ แล้วก็มีติดสติกเกอร์ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับ ตัวนี้รองเบ้ามือนะครับ สำหรับกันชนคันนี้นะครับก็จะเป็น Outlander รุ่นพิเศษนะครับ มีในส่วนของห่วงโอเมก้านะครับ มีการเพิ่มไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงให้ด้วยนะครับ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับกระบะ สี่ ประตูนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เป็นกระบะที่ขายดีที่สุดของเรา ลูกค้าอยากได้การตกแต่งแบบไหนนะครับ หรืออยากบอกอั๋นอยากพี่อยากตกแต่งแบบคันนี้ก็แจ้งบอกอั๋นได้เลยนะครับ อั๋นยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาในการออกรถ ให้เรื่องของการออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ